มาเด้อพี่น้องตำบักหุ่ง สวยๆยั่วๆค่ะ เอาก็บ่มีเสียงเพลงค่ะมาส้มตำเด้อ พี่น้องตำบักหุ่งจ้า ตำบักหุ่งตำบักหุ่งจ้า ตำบักหุ่งยั่วๆจ้า คนเสียบ่เห็นถาดตำบักหุ่ง มาเด้อ
เขาตากก็ขวมมันเนี่ย
อือหือ ก็ความดอก มามามาตำบักหุ่งตำบักหุ่งจ้าพี่น้องคุณน่ะ อืมแซ่บคักมาเด้อ คืนอ่างคนเนี่ย หยุดไปค่ะ ปิดปิดไปเลย ปิดกรุงเทพไปเลยจ้า บยาน ว่างค่ะพี่แหม่มว่างจ้า กินอยู่บ้านของสามมาพี่สวยมา นัดเทคคิวไดเด้อว่างถึงวันอาทิตย์ มาเลย <laughs> เอาไปให้โคกิดตายนะ <laughs> กินอยู่บ้านค่ะ
เอาเส้นให้นะ
โควิดค่ะ โควิดก็เลยอยู่บ้าน มาเด้อพี่น้อง อืมแซ่บครับ
เส้นไหนนะเจ๊
อืมมามามา
โอ๊ย
อืม คุณน่ะ ทางคนเด้เงี้ยอะไร มาค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้ออืม คุณน่ะ มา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  แซ่บค่ะอุ้ย
หยิบเส้นเล็กให้จังหน่อย
ว่างค่ะ คุณน่ะกับเส้นเล็กนะคะ สนับสนุนโดยก๋วยเตี๋ยวชิวๆจ้า
โอ้ยหลายโพดบ่เบิด
สนับสนุนโดยก๋วยเตี๋ยวชิวๆค่ะเส้นเล็ก แซ่บเหมือนคนทำหรือเปล่าอุ้ยคนทำก็ต้องอร่อยกว่ามะละกอสิ เนาะ ฮะ แซ่บพี่น้อง มาเด้อค่ะ ว่างๆกับบ่รู้สิเฮ็ดหยัง ตำบักหุ่งมาอ้างหมู่นี่ล่ะ หวัดดีทุกคน เริ่มแรกโควิด แซ่บคัก อยู่บ้านบ่มีผู้เว้านำเลยมาเว้านำทางเฟซนี่ล่ะ ใช่ค่ะพี่หม่อม หยุด หยุดถึงวันอาทิตย์เลย วันจันทร์ค่อยไปทำงาน อืมมาเด้อพี่น้องคุณน่ะ ตำบักหุ่ง ใส่ผักกาดดองพร้อมผักกาดดองเฮ็ดเองนะคะพี่น้องนี่เด้อ ผักกาดดองมาจากเมืองชาละวันพิจิตรจ้าคุณน่ะ แซ่บๆใส่มือนะคะขออนุญาตใส่มือนะคะ นี่ มาค่ะ สวัสดีหกคนในไลฟ์ แซ่บแซ่บ นึกอะไรไม่ออกตำส้มตำไว้ก่อนค่ะ เขาบอก จะสกินยังหลัง บ่อดตายดอก มีบกฮงอยู่ ขาดแต่ผู้ซ้ายนะเว้ย พี่พี่สวยทำไมพูดแบบนั้น อยากได้อยู่ หาไม่ได้ โควิดไม่กลัวกลัวแต่โค วิด <laughs> กลัวแต่โควิด มาเด้อตำหง มามาใครว่างก็มาคลองสามค่ะ จะตำมะละกอสู่กิน แซบแซบ
เจ๊ดีดเหรอพูดไม่หยุดเลย
มาเร็วมาเร็ว
ไลฟ์สด
อ๋อ
ขากบทอด
อืม
พูดดีพูดไม่หยุด
กินกับหมูแดง คือน้องหมูแดงชิวๆนะจ๊ะ หมูแดงชิวๆบะหมี่ชิวๆนะคะหมูแดง หมูแดงทำเอง แซ่บเวอร์ มามาค่ะพี่ตามาเด้อมาตำหงพี่ตามาเด้อมาเด้อมามา อืม ตำหงพุ่นน่ะ ใส่ประกาศดองบ้านเฮา ไม่ได้จ่ายเฮ็ดมาฝาก ใส่บักกอกพร้อมพุ่นน่ะอืมพุ่นน่ะ
แซ่บอยู่
บักกอกบ้านเฮาเด้อค่ะ บ่อึดบ่อยากปิดไปเลยค่ะเมืองปิดไปเลย อาหารส่งจากพิจิตรส่งโดยตรงจ้ะ มะนาวก็ปลูกเองค่ะ สต็อกไปสิคะมาม่าสต็อกไปสิคะสต็อกไปสิปลากระป๋องฉันไม่กินหรอกค่ะ บ้านฉันไม่อึดไม่อยากมะละกอผักนั่นน่ะปลูกเอง ไปซื้อโลดวัดสะออนออกมามา ไปยังไม่ได้โดน กันไปเขาคิดจะโกรธมาเออ ยั่วยั่วสวยยั่วยั่วเอ้ยยั่วยั่ว งดลูกค้ารับลูกค้าจากต่างประเทศนะจ๊ะ ใครป่วยใครไข้บอรับจ้า กักตัวไปเลยหนึ่งเดือนค่อยเจอกัน มาเด้อพี่น้องตำบักหุ่ง เส้นเล็ก เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ชิวๆนะจ๊ะสนับสนุนโดยบะหมี่ชิวๆ แซ่บมากใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาที่ได้นะจ๊ะปรึกษาบี บะหมี่ชิวๆอร่อยมาก อืมคุณหนักพี่น้องกากหมูแล้วค่ะ แซ่บ กากหมูรักเป็นรักกากหมูเขาเจ้ามา อืมแซ่บคัก แซ่บอีหลี กากหมู ตอนนี้ ใครจะทำอะไรก็ ระวังตัวกันนิดนึงเด้อ ลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน เรารักกันทุกคน อืม ตำหงถาดหนึ่ง มาเลือกพี่น้อง แซ่บคักคุณนะ ประกาศดองเด้อค่ะประกาศดองเด้อค่ะ ส่งตรงจากบ้านเราจ้ะ ใครสต็อกไปเลยปลากระป๋องสต็อกไปโหลดฉันบอออนซอน หมดแผงก็หมดไปเลยมาม่ายกแผงยก
เหมือนเหงาอะ
เทไปเลย คำว่าสะอ่อนจะมีของกินเยอะ
นึกว่าดีดนั่งพูดอยู่คนเดียวนั่งฟังอะไรพูดอะไร
มามามากักตัวเหรืออีนะ มาเพื่อนชู ช่วงนี้ร้อนจะไม่ได้กักถูกเขากัก
เขามีโลกของเขา
อืม มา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 ส้มตำเพื่อน หยุดอยู่บ้านก่อนช่วงนี้อันตราย ลูกค้ามีเกียรติทุกท่าน เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะเส้นเล็ก หอมหยับใส่มือเด้อ สับคักแสบแน่ มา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  สวัสดีผู้ชม สี่พัน นะคะ ห้าพัน แล้วโอ้ยอดขึ้นเร็วมากเลยอะประวัติการเลย ป้าดไลฟ์สดขึ้น ห้าพัน คนเป็นได้ไงเนี่ย อืม
ไหนโอ้
พูดน่ะ ห้าพัน คนอีดี
ห้าพันที่ไหนห้าหมื่น
อืม อยากทานค่ะคุณแม่มาเลยบุ๊กกี้เส้นเล็กก็ตำฮุงนะคะ โอ้ยห่อนค่ะยังมาเว้นก็ห่อนค่ะ อืม มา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 ทุกคนคุณน่ะ เจียวทอด น้องสาวมาให้อีก แซ่บคักแซ่บเนี่ย อ่าคนจะค่ะ
แต่มันจะเผ็ดอ่ะ
สุภัตตา มาเลยค่ะนางบีท้องสาม ตำบักหุ่งยั่วๆนะจ๊ะตำบักหุ่งยั่วๆ เอามายั่วคน เอามายั่วคนอยู่บ้าน กักตัวหนึ่งอาทิตย์
ที่ได้ขี่ไว้ขี่ว่าแต่ขี่ก็ได้
แซ่บค่ะ กินเอากินเอา อืม มาค่ะคุณพี่ มาตำมาขอเด้อตำหงสุผูสุคน แซ่บ กักตัวค่ะส้มผักจ้า อืม มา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  ตำบักหุ่ง กันล่ะ แคบหมู แคบหมูแซ่บแซ่บ เกี๊ยวทอดนะจ๊ะเกี๊ยวทอดนะจ๊ะ อืม กินอ่างคนนี่แหละทั้งเฟซนี่แหละ ความสุข ความสุขของนางฟ้า อืม อืม ตำบักหุ่งใส่บะกอกนานะคะ บะกอกนา ประกาศดอง มาจากพิจิตร แซ่บค่ะ ก็กินไปกินมาทั้งกินทั้งเว้า เบิด พี่หลี อยู่บ้านผู้เดียวบ่มีหมู่เว้านำ มาเพื่อนๆมาคุยกันทางเฟซหน่อยแชทหน่อยเร็ว ตำปลาแดกบ้านเฮา แซ่บ โควิดอย่าไปกลัว ทำประกันไว้เด้อพี่น้องเด้อใครประทันเฮ็ดประกันอยู่คนกรุงเทพ ไม่กี่ร้อยบาทหรอก ทำไปเลยประกันน่ะ เอาอะไรแน่นอนกับเมืองไทยไม่ได้นะจ๊ะขอบอก ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนหรอก มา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 ตำบักหุ่งเด้อ อืม เกี๊ยวทอดนะคะ ผักกาดดองคุณน่ะ ป้ากินไปกินมาเบิดอีหลีพี่น้อง ถาดบักใหญ่นะคะคุณน่ะ แซ่บหลาย มาจ้า ผู้สมก็หลายแถว นั่นน่ะ แซ่บคักคิดถึงค่ะไม่มีคนเกาหัวให้สะใจเท่าแม่แล้วอุ้ย I love you จ้าเจนนี่เจนนี่คนสวยแม่ก็คิดถึงแหละ คิดถึงก็มาหาได้คลองสาม มวนเอานะจ้ามวนเอานะจ้า บอสงสารคนไก่บ้านที่โดนกักไปเลยนั่นนะ คุณน้าคุณหลานก็อยู่บ้าน อยู่บ้านปูนี่แหละมาลักหมูแดงเขาเด้อ มาลักเส้น เส้นเล็กใส่อันแคบหมูเขาเจ้า แซ่บว่าสัน เมืองไทยก็ไปไหนไม่ได้ เมืองไทยก็ต้องกักตัวอยู่เหมือนกันจ้า เราไม่ไปจุดเสี่ยงเราก็ไม่เป็นหรอก ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ทุกๆคน อย่าลืมทำประกันเด้อรีบไปจอง สองร้อยก็ทำได้ ประกันน่ะ อย่าขี้เหนียวหลาย ซื้อเหล้าซื้อเบียร์หลายกว่านั้น มีน้อยก็ทำน้อย เอาที่มันเหมาะกับตัวเองค่ะ เนาะเพื่อนๆเนาะ สองร้อยก็ทำได้ประกันน่ะ ร้อยห้าสิบยังทำได้เลย อย่าไปคิดเยอะ เอาอะไรแน่นอนกับประเทศไทยไม่ได้เพราะเขาบริหารไม่ดี โรงพยาบาลก็ไม่พออุปกรณ์อะไรก็ไม่พอสักอย่าง มา อืม มาเดินนะจ้าน้องการมณีมาเลยจ้า ตำบักฮงจะจากคนสวยอืมขึ้นไปขึ้นมาเหมือนถาดที่พี่น้องคนเราจะไล่พริก อืมเผ็ดคัก อืม เบิดอีหลี ห่อนคักต้องห่อนทั้งเผ็ด อืม อืม เห็นบ่เห็นบ่ กินน้ำองุ่นก่อน เอาน้ำองุ่น น้ำผลไม้ น้ำผลไม้จากแก้เผ็ด เป็นไงกันบ้างสถานการณ์ เพื่อนๆมิ้นมาได้นะจ๊ะ สถานการณ์เป็นยังไงเนี่ย ใครเป็นยังไงเนี่ย คิดฮอดค่ะคิดฮอดคือกัน มาเด้อตำมะฮง ส่งผักแม่จ่าเฮ็ดมาให้นะคะปลูกเองผักปลูกเองจ้ะ รู้ว่าลูกสาวไปใส่บ่ได้ ส่งบกฮวงส่งอันส่งผักมาให้กินยิ่งกว่า บักกอกก็ส่งมาบักนาวก็ส่งมา บ่กินดอกมะม่าคือเขานั่น กินตำบักหุ่งดีกว่า ส้มตำค่ะ ส้มตำยั่วๆจ้ะพี่น้อง พูดนะ เสียงคุกน้ำกันนะ ใส่มือล่ะลุยผู้เดียว มาจ้า ส้มตำนางฟ้านะคะ สไตล์บ้านเฮานี่แหละ คนน่ะ เบิดแล้ว อืมเสียดาย นางบ่มักกินมะเขือเทศเด้แต่ว่าใส่แมงสลัด บ่มัก ใส่ไปซื่อๆนี่ล่ะ อยู่บ้านบ่มีผู้เว้า มาหาเว้านำหมู่นำเฟซเอา เศรษฐกิจก็บ่ดี ปิดหันปิดนี่คนก็ย้านบ่อยากออกจากบ้านร้านหยุดไหมแพรวาป้าพิมพ์จ้าคิดถึงป้าจ้าป้าพิมพ์ ร้านไม่ปิดหรอกแต่หนูปิดเอง <laughs> ร้านไม่ปิดแต่หนูหยุดเอง ยิ่งกว่า อาทิตย์หน้าไปทำงานค่ะ โอ้ เผ็ดว่าสัน เบิดแล้วพี่น้อง ป้าพิมพ์จำได้อยู่ร้านสุโขทัยทำไมจำไม่ได้จำได้จำได้ค่ะจำป้าได้อยู่แล้ว ป้าคนสวย เมื่อเก่งที่สุด ในอ่าวนาง อืม ใครในอยู่อยู่ในจุดเสี่ยงอย่าลืมทำประกันชีวิตนะนะคะ สองร้อยก็เฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ เลือกเอา สวัสดีนะคะน้องกี้ค่ะ มาเดือแต่มหงเบิดแล้วอืม จะอ่อนจะควางห้อนก็ห้อม หืมกินพริกต้นอ่ะเจ๊ ป๊าดลูกบักใหญ่นึงพุ่นอ่ะ หืม มิตรพริกฮะ <laughs> อืม
บัตรประชาชนไม่ได้มีถ่ายไว้ใช่ไหม
ส้มผัก
มีอยู่บนบ้านนะ
ไม่มีไปหามาแล้ว
ไปถ่ายดิ
ปวดหัวจะระเบิดหัว
มีไม่ใช่เหรอ
ไม่มีตอนนั้นถ่ายแค่ทะเบียนบ้าน ของตัวเองกับลูก
เออบัตรประชาชนก็ถ่ายไว้มีอยู่
ที่ที่ที่ซื้อรถอ่ะมันบ่มีอยู่ในซองนั่นซองนี่เหรอ
มันหาไม่เจอเขาหายแล้ว หาต้องหลายรอบเมื่อกี้
มามามาเด้อพี่น้องตำบักหุ่งโอ้ย
ก็คิดว่าถ่ายไว้สี่ห้าใบอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
ได้เกี่ยวแซ่บแซ่บ
ปวด
เออเกี่ยวกินก็ตำบักหุ่งกับแซ่บคือกันเด้อ คุณน่ะ ปลาร้าไม่ได้ซื้อจ้ะ เย็ดจ๋ากับตาน้อยหาปลาเก่งทำเองจ้า มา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  ส้มตำบายนางฟ้าชาละวัน ก็เส้นก๋วยเตี๋ยวจิ้วๆเส้นเล็ก ป้า คือบางอย่างจนเบิดตามถาบางไง ส้มตำพี่น้อง แจ้งข่าวสถานการณ์โควิดกันบ้างเด้อ เป็นไงกันบ้างอยู่กันแบบไหน เป็นคือทั้งนี่บอ น้ำลายหกเลยจ้า ป้าพิมพ์จวดเลยจ้า แคบหมูประกาศ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ส้มตำส้มตำ Holiday today ปะปายาป๊อกป๊อกปะปายาสลัด Holiday today ค่ะ I miss you Carora I miss you I hope see you again อืม ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ป๊าดกินไปกินมาจนแซ่บ จนเบิด อืม อืม มามาพี่น้องมามามา อื้อหือ บ่เหลือ หมดซุอย่าง ส้มตำจ้าคุณสวยจิรวดีสวัสดีค่ะ อืม หมดแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือแต่น้ำตำบักหุ่งแล้วเอาเส้น คลุกเอาได้บัดนี้เด้ เอานะ เส้นกระเบิดแล้วแซ่บคักแซ่บแน่ อืม จกหมูแดงเขาเจ้ากิน แซ่บแซ่บ โอเค แค่นี้แหละพี่น้องกินฮอดสุผู้สุคน ดูแลเจ้าของน้ำเด้อ จะพอกัน บ๊ายบายหมดแล้ว